วันนี้เป็นวันอังคารที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปดโมงห้าสิบนาทีก็ เราเห็น ตรงนี้นะครับเหมาะมากวิวสวยแล้วก็ ตรงข้ามบ้านเนาะอนวยเขาก็ เจออึ่งอ่างแล้วบ้านเขาเป็นปูนก็กลัวว่าไม่อยู่กับธรรมชาติเลยจะเอามาปล่อยแถวข้างบ้านที่เป็นพงหญ้าแต่ว่า แมวค่อนข้างเยอะเคยเห็น แมวอ่ะกัดอึ่งตายไปหลายตัวเนาะก็เลยเอาน้องมาปล่อยนี่เลยโอเค อ่ะ อ่ะอึ่งน้อย เดี๋ยวจะให้อึ่งน้อยอยู่ตรงนี้ ให้อึ่งน้อย ให้อึ่งน้อย อ่าเห็นไหมครับ อึ่งน้อย <laughs> นี่ มันอึ่งน้อยมาอยู่บ้านใหม่ โอ้โห หล่อเลย หล่อเลย ไอ้อึ่งหล่อเลย อึ่งตัวอ้วนหล่อเลย ไข่ด้วยป่ะเนี่ย เอาบ้านใหม่หนูสวยจังเลย ว้าว <laughs> เฮ้ย โอ้ยดูบ้านใหม่มามีดอกบัวด้วย เฮ้ย โอ้โหย นี่แหล่งธรรมชาติเลยนะเนี่ย อืมอ่ะเดี๋ยวลองแตะๆให้น้องเขาลงน้ำก่อน อ้าว เออเจ๋ง เฮ้ ต้องอย่างนี้สิ โอ้ยสุดยอดธรรมชาติ โอ้โห อ่ะให้ดูกัน เรียบร้อยครับ ไปแล้วน้องอึ่ง โอเคนะครับวันนี้ก็ ได้ร่วมทำบุญอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือการทำบุญจะมีการสวดมนต์นะครับการทำบุญด้วยการถวายเทียนหรือว่าทำบุญด้วยเงิน บำรุงวัดอันนี้เขาเรียกว่าทำบุญด้วยความเมตตานะครับ เมตตานี่คือเมตตาต่อสัตว์นะครับต่อสิ่งมีชีวิตรอบตัวนะครับก็ต้องทำบุญให้ครบรอบด้านเนาะ โอเคนะครับ ทำบุญนะครับด้านเมตตานะครับแน่เมตตามหานิยมนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะจ๊ะ ไปแล้วนะครับ วิวสวยๆ โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ พร้อมดอกบัวสวยๆนะครับ อืม เมื่อกี้น้องเขาโดดลงตรงนี้เลย ใช่ไหมใช่ไหม โดดลงตรงนี้เลย อืม โอเคครับ เย้